เครือข่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำร่วมวงเสวนาที่ใช้ชื่อว่าเรียนรู้ปลาหมอคางดำในรอบ สิบห้า ปี หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านให้ข้อมูลค่ะว่าแม้จะมีงบประมาณกำจัดปลาหมอคางดำ เจ็ด มาตรการ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ยังไม่ดีขึ้น เพราะว่ามีความไม่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะงบประมาณในการจับออกจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อนำไปกำจัดทำให้ปลาหมอคางดำกลับมาแพร่พันธุ์ได้
สิบห้าปีที่ผ่านมา ปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะมันมันแน่นจนแน่นไม่ไหวแล้วมันก็จนกระจายออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะ มันอยู่เหมือนเดิม แล้วการแก้ไขปัญหาเนี่ย ไม่ต่อเนื่องอ่ะ จนชาวบ้านบอกว่าการแก้ไขปัญหาไม่จริงจัง ไม่จริงใจและไม่จริงจังเลยไม่ไม่ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าจับจับจับหยุดหยุดอะมันจะหมดได้อย่างไร
ส่วนนี้ครับเป็นนวัตกรรมทุ่นคลื่นเสียงและคลื่นกระทบนะครับที่นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามพัฒนาขึ้นครับจะใช้กำจัดปลาหมอคางดำนะครับแต่ยังอยู่ในขั้นทดลองภายในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรครับซึ่งถ้าทำสำเร็จเนี่ยจะช่วยประหยัดต้นทุนการใช้กากชาลงได้ครับด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับบอกว่าปัญหาด้านการสำรวจพื้นที่ระบาดเพื่อวางแผนในการควบคุมและกำจัดของหน่วยงานภาครัฐนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่ยังมีช่องว่างทำให้การแก้ปัญหาปลาหมอคางดำไม่สำเร็จครับ
การสุ่มที่ถูกต้องคือต้องทำจังหวัดนั้นต้องทำต่อเนื่องทั้งทั้งปีนะครับได้มีการเก็บตัวอย่างทั้งปีไม่ใช่เก็บแค่จุดเดียวสองจุดหรือครั้งสองครั้งแล้วก็บอกว่าไม่มีแล้วหรือระบาดอยู่
สำหรับเส้นทางการระบาดของปลาหมอคางดำในประเทศไทยค่ะ อ้างอิงจากข้อมูลของกรมประมงที่รายงานต่อคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาการระบาดของปลาหมอคางดำระบุว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนมีการขออนุญาตนำเข้าปลาหมอคางดำในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ปลานิลศูนย์ทดลองตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามและในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวบ้านเริ่มพบการระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่แหล่งน้ำธรรมชาติและบ่อเลี้ยงกุ้งในตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม และหลังจากนั้นเริ่มพบการแพร่ระบาดในพื้นที่อื่นๆรวมระยะเวลาจากครั้งแรกที่พบปลาหมอคางดำในธรรมชาติจนถึงเวลานี้รวม สิบสาม ปีพบแพร่ระบาดไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดทั้งในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ